ด้วยนามสกุลสะดุดหู นามวงศ์ ประกอบกับลุคร่าเริงโดดเด่น และเสียงร้องเปี่ยมพลัง เลยทำให้สาวร่างอวบ นุกนิก นันสินีนามวงศ์ นักล่าฝันทายาท V9 คนใหม่แห่งบ้าน AF6 ถูกจับตามองตั้งแต่ก้าวเท้าเข้ามาออดิชั่น และกลายเป็นตัวเก็งที่ใครหลายคนแอบลุ้นว่าอาจได้เป็นเดอะวินเนอร์หญิงคนแรกประจำเวทีแห่งนี้ แต่ถึงความสามารถจะมากมายเพียงไหน นามสกุลดังก็ทำเอานุกนิกหนีไม่พ้นข้อหาเด็กเส้นไปตามระเบียบ แล้วงี้เจ้าตัวจะตอบว่ายังไงไปฟังกันดูค่ะ
พูดถึงนามสกุลนามวงศ์
ไม่ได้เป็น
ใน วงการบันเทิงหรือเปล่า
เปล่าเลยไม่มีไม่เลยค่ะ สังเกตดีๆ คอควายหนูคอควายกาลัน แล้วหลายๆคนเขาจะเป็นสสรากาลันค่ะพี่ค่ะ
แล้วเหมือนเราเป็นตัวเก่งมาตั้งแต่ต้นเลยรู้สึกกดดันไหม
ไม่รู้สึกหนูก็งงๆว่าอ้าวทำไมหนูเป็นตัวเก่งเพราะทุกคนก็เก่งเหมือนกันหมดอะหนูว่าทุกคนโชว์ศักยภาพที่ดีเหมือนกันหมดอะค่ะ
ถึงนามสกุลเราจะบอกว่าไม่เกี่ยวข้องเลย
ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวหนูยังไม่รู้จักใครเลย
ทำให้เรา
ไม่นะไม่รู้สึกอย่างนั้นเลยเพราะนามสกุลหนูไม่เกี่ยวกับใครเลย ปฏิเสธแน่นอนว่านามสกุลหนูไม่เกี่ยวกับใครเลย นุกนิกนันสินีนามวงศ์ค่ะ V9 ค่ะสมัครออดิชั่นมาจากภาคเหนือ เป็นคนกรุงเทพค่ะพี่
ทำไมถึงเลือกไปสมัคร
ก็หนูติดม.แม่ฟ้าหลวงอะค่ะตอนนั้นไปดูเรื่องมหาลัยแล้วก็เลยเห็นป้ายก็เลยลองไปสมัครดูค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราสมัครเองหรือเปล่า
เป็นครั้งแรกค่ะ
แล้ว เราคาดหวังกับครั้งนี้ยังไงบ้าง
เอาจริง
ตัวอะไร
ไม่มีเท่าไหร่ก็อยากลองดูว่าคืออยากให้กรรมการลองฟังเสียงเราแล้วลองคอมเมนต์ดูว่าเรายังร้องเพลงได้อีกไหมเพราะหนู drop เรื่องการร้องเพลงไปประมาณปีกว่าค่ะคืออยากโชว์ศักยภาพดูว่าหนูยังมี skill นั้นอยู่ไหมมีมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้
แสดงว่าเคยเรียนร้องเพลงมาก่อน
ค่ะ
นานไหมคะ
ก็เรียนตั้งแต่ม.ต้นแล้วค่ะ ประมาณม.1 ม.2
คิดว่าเราได้เปรียบคนอื่นไหมในเรื่องทักษะทางด้านเนี้ยเพราะเราเคยเรียนมาก่อน
ก็หนูว่าก็เท่าๆกันนะคะเพราะว่าจากที่ไปเวิร์กช็อปมาทุกๆคนก็เก่งหมดเลยอย่างเงี้ย หนูว่าเขาเก่งหมดเลยเขามีศักยภาพในความเป็นคนแบบว่า ตัวส่วนตัวของแต่ละคนเลยอย่างเงี้ยเก่งเหมือนกันทุกคนนะคะ
หลังจากเวิร์กช็อปแล้วเรารู้สึกว่าเราจะหนักใจคลาสอื่นๆไหมอะคลาส
หนู
เต้นคลาส
คาเต้นค่ะพี่คาเต้น คาเต้นอย่างแรกอุ้ย คาเต้นคาเต้น หนักใจคาเต้นเพราะหนูเป็นคนที่เต้นไม่ค่อยเก่งก็เลยแบบว่าต้องการพัฒนาแบบว่า skill ด้านนี้ให้มากขึ้น เพราะว่าอยากให้ครูเป็ดต่อท่าได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องหนักใจครูเป็ดไม่ต้องเหนื่อยครูเป็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในที่ติดมาทั้งหมดใน11คนที่เหลือมีเราสนิทกับใคร
พี่ซานิค่ะ มีหลาย ๆ คนไม่ใช่แค่คนเดียวพี่นิวตี้ แล้วก็พี่แท็บบี้อะค่ะ
เราเคยดูรายการนี้มาก่อน
เคยดูมาแล้วตั้งแต่ประมาณ ปีแรกเลยมั้งคะ ปีแรกเลยที่เป็นพี่จีนป่ะคะพี่
เราประทับใจรุ่นพี่คนไหนบ้างไหม
ก็ประทับใจพี่จีนกับพี่พาดอะค่ะ แล้วก็พี่หนิม
พี่รหัสทั้งนั้นเลย
พี่รหัสอ้าวไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน
ที่ตัวเองได้ V9
หนูก็งงๆเอาวีเก้าหรออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้อะค่ะ
มันเป็นเลขที่ดีไหมอะ
หนูว่าคนจีนเขาว่าดีนะ คนจีนเขาว่าดี เขาว่าเฮง คนไทยก็ว่าเฮงค่ะ
คิดว่าเราถนัดร้องเพลงแนวไหน
หนู น่าจะเป็นป๊อปหรือพวกR&B นิดๆ แล้วก็ power หน่อยๆอะค่ะ แล้วก็แนว alert alert บ้าๆค่ะพี่ อย่างนั้นได้อยู่
วีก้าเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของคนดนตรีทุกคนรุ่นพี่เล่นเครื่องดนตรีได้เยอะมาก แล้วเราเล่นอะไรบ้าง
<laughs> ไม่เป็นค่ะ <laughs> ไม่เป็นค่ะพี่ เล่นเป็นพี่ดนตรีไทยค่ะ ขิมค่ะพี่ขิม เล่นขิมเป็นกับซออู ก็ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจในสำหรับการออดิชั่น แล้วก็อย่าลืมเชียร์หนูด้วยนะคะ นุกนิก V9 ค่ะ หนูเลี้ยงง่ายๆค่ะ ของกินหนูก็จะทำให้ทุกคนมีความสุขได้นะคะ ขอบคุณค่ะ